ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบ้านแม่แก้วนะครับ
สิบสองดอก
วันนี้ก็กำลังจะขึ้นบ้านใหม่นะครับพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ
แล้วเงินเอามาใส่เงินไปตัว บ่เอามาใส่เทียนง่ายดีเออ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่
เออ
เอฟ ซีนะครับบ้านนะครับหลายๆบ้านนะครับบ้านแม่แก้วนะครับ
อาจจะรู้ที่มีการไปคิดประเทศกับพ่อ
ยินดีวันนี้ก็นะครับยินดีแสดงความยินดีนะครับดีใจกับ
นี่เราจะใส่ไม่จะเที่ยง
แม่แก้วที่นะครับ ประสบความสำเร็จวันนี้ก็ได้
เกิดเป็นลมแบบพ่อ
เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะวันนี้ก็มีแม่ขันแล้วก็ แม่มูลแล้วก็แม่แก้วคนสวยนะครับ
ดีนะที่ปีเดียว
เจ้าของบ้าน
เดี๋ยวไปยังแบบ โอ้ต้องขาย
รวมนะครับขึ้นบ้านใหม่นะครับ
อะไรกันหา ให้ได้สองขันเด้อขันหาขันหนึ่งถึงผู้ชายบันไดหา เออ บ่นะคือดอกไม้ใส่แล้วเอาดอกเทียนใส่พ่อ เออ ครับ โอ้ยสมาธิขัดกันนะ เออใส่ใส่ใส่ เออ
<laughs>
เออเออ มาบ่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้าใส่ตัวเดียวจะหาเงิน อืมเอา แต่ว่ามือกันได้บันเด้อ ข้าศึก สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานะเมตตังสมุตตาปทันตาอวิชิตจิตตาปริตังพนันตุสาธุตะเคกาเมจโรเตกิริกิขะละตะเตจันตติเทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะกาเมเกหะวัตถุหะเกเต ธรรมาสยันตุเทวาสละสละสเมยะคะกันทปนาคาอุปตาสันติโตวังมุนิวระตะนังสาธุเมสนันตุธรรมัสสะวะกโรอายัมปทันตาธรรมัสสะปะกโรอายัมปทันตาธรรมัสสะปะกโรอายัมปทันตาสาธุสาธุสาธุเทพเจ้าเราเทพาเทวเทวดาเจ้าทั้งหลายภูมิเทวดารุกเทวดาอากาศเทวดาเทวดาผู้ที่ปกปักรักษาและภูมิประชาเมืองนี้ตลอดทั้งแม่นางธรณีพญานาคเยนามที่เพชรจันทราทิพาแผ่นดินพระพินพระพรหมจงมาเป็นสิทธิพยานในเจ้าเด็กเจ้าหลานเด้อมื้อนี้วันนี้มื้อนี้ผู้กาเป็นบอกได้เล่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าเฮือนเจ้าต้านเจ้าบ้านเจ้าเจ้าเจ้าหอเจ้าหอที่ผู้กาเนี่ยสุภาพคอตัวสีจังไดล่ะ
คนสวยมาแล้วนะครับ
บุญใน บุตรวาด ลาลีบุตรวาดเออถ้าจะเน้นในใจหยาเป็นทั้งสร้างที่ไหน แม่แก้วเออถึงเรื่องสั่งแม่แก้วเออขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้ขาบอกผู้ขาเราแล้วให้อยู่เย็นเป็นสุขไปทางใดมาใดไม่ใช่ความสุขความเจริญจะพบสิ่งหามยาท่านสิ่งหายอันตรายอย่าบังเบียดอย่างการเสียงบ้งปราศจากโลกภัย
ขึ้นบ้านใหม่นะครับแม่แก้วเด
แต่เจ็บทุกสิ่งอย่างอุปสรรค้ต่างๆอย่ามีมาไต่ปวดหัวเป็นไข้วัดไอหายสาโลกาพยาธิให้ไกลขางทางนี้
อครับแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับแม่แม่
ให้สุขีสุขังมีเงินมีสตังค์เป็นล้านเป็นโกดโทษหายจะเห็นด้วยหายจะพบให้ลูกหลานประสบความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะพระนานๆกันเข้มตำรวจตั้งต่างพร้อมเด้
สาธุ
อสาธุ อย่าบัวอะไรที่ไหนแม่ที่ เอาไว้บนห้องนอนไว้บนห้องนอนไว้บนห้องนอนแบบนั่นแหละ เอากินเสือเอากินเสือเอาคนได้กี่ถือขันหนึ่ง เอาเดินปีนคืน
อ้าว โอ้ ไปเลยครับ <laughs> เจ้าภาพ เดินยากหน่อยนะครับแม่แม่ <laughs> อย่างนั้นก็แม่ แม่แก้วหล้มไหมเนี่ยแม่แก้วแม่แก้วดึงผ้าขึ้นมาไปทางนู้นอีกแม่แก้วดึงผ้าไปทางนู้นอีกหน่อย พาพาพามันตก แม่นบ่ หนึ่งงามๆแน่ <laughs> รวมขึ้นบ้านใหม่นะครับแม่แก้ว <laughs> โอ้พาพอพาม สถานที่คับแคบนะครับสถานที่คับแคบขึ้นบ้านใหม่นะครับบรรยากาศ ขึ้นบ้านใหม่นะครับแม่แม่ กำลังรอบเดียวอยู่ <laughs> โอ้ แม่แก้วสุดสวยครับ ยายยาย <laughs> บรรยากาศนะครับบรรยากาศ <laughs> คุณยายคนแก่นะครับ <laughs> ต่อไปรอบที่สามนะครับ เฮ้ย ต่อไปรอบที่สามนะครับแม่แม่รอบที่สาม แม่แก้วสุดสวย แม่แก้วไปอีกรอบนึง <laughs> เรียบร้อยครับ รอบที่สามนะครับ ก็ให้แม่แก้วนะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับบ้าน พังแม่แก้วนะครับ คนสวยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ทำพิธีขึ้นบันไดนะครับ แม่แม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับพ่อแดงแล้วก็แม่ลินะครับ บรรยากาศ เรียบร้อยครับ